อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ในการกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Facebook ไอ จี ก็มีนะ ไปกดเลย ค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
เล่นกับลูก
เล่นกับลูก วันนี้นะคะน้องมิซอนนะคะ ก็จะมาโชว์สกุชชี่ตำหนิโหด ดูซิมาเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่า อุนจินะของเรานะคะ ได้ได้อย่าทีละอัน นี่นะคะคือตำหนิ นี่ เห็นไหมเอ่ย คือตำหนิคือเริ่มแบบว่า เริ่มเยอะมากมายแล้วนะคะ เห็นไหมรอบเลย ก็จะมีด้านล่างบ้างด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยเก่าที่น้องมิซอนแหกไปตอนนั้น
It's the motherfucking Eagle Double G.
นี่นะคะ ก็จะมีแบบนี้เลย
เฮ้ยสวัสดี ชาวโลก ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
และตำหนิโหดของเราตัวแรกนะคะ ก็ได้ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันนะคะ ว่าจะโหดขนาดไหน นั่นก็คือเจ้า พีชนั่นเองนะคะ นี่เจ้าพีชของเรา ถามว่าตำหนิอยู่ตรงไหนอะคะ นี่เลยนะคะ เห็นไหม ใบไม้จะแหวกออกแล้วเนี่ย ดูดิ Oh no โอ้ย ตำหนิคือโหดมาก เนี่ยดูดิ ก็ยังถือว่า โอเคอยู่นะ อ่า อ่ะพี่ซีเอาซอแลกกัน แลกกันแม่จะให้กล้องกันแม่จะให้กล้องดูแบบ ได้ได้สกุชชี่ที่คุณแม่ ทำเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ที่คุณแม่ทำเอง นี่น่ารักไหม อันนี้ก็คือเนื้อแน่นมากเลยนะ เห็นปะแต่ว่ามันไม่สโลว์ อ่า อันนี้ก็จะเนื้อหยาบมาหน่อย ไม่สโลว์เหมือนกัน อ่า อันนี้เป็นช่วงทดลองทำแรกๆนะคะ ช่วงทดลองทำแรกๆ อันนี้เริ่มสโลว์ละ
เห็นปะ
อ่า แล้วก็จะเป็นสกุชชี่พอนเดลิงอันนี้เป็นสีส้ม อันนี้ก็ slow มากเลยนะ
มันก็จะรู้
ต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชชี่โดนัทนี่อันนี้นะคะคุณแม่ซื้อมา ไม่ค่อย slow เท่าไหร่นะเป็นของไม่แท้นะคะ แต่เนื้อเขาก็โอเคเลยอะ น่ารักดีค่ะเอามาเล่นขายของ แล้วก็จะเป็น นี่นี่ก็เป็นสกุชชี่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมมีสตรอเบอรี่ข้างบนด้วยนะคะเดี๋ยวเรา
เทียบปะ
ค่ะอันนี้ก็ไม่ค่อย slow เท่าไหร่ ต่อไป อันนี้เป็นสกุชชี่ อะไรเนี่ยขนมปัง นะคะอันนี้ก็คือจะเหมือนมาก
ที่น้องกิน
อ่า ไม่ slow เลย และสุดท้ายนะคะน้องซาขอยืมหน่อยดูให้กล้องดูหน่อยนะเองเลยไหนมิซาจะรีวิวไหนคะนี่นะคะนั่นก็คือเจ้าม้ายูนิคอร์นกาแล็กซี่รุ่น limited นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูตำหนิรอบๆกัน อ่านี่นะคะดูตำหนิ คอจะขาดแล้วนะคะดูดิ คอจะขาดแล้วนะคะ
ขอบีบหน่อย
เนี่ยสีมันแบบว่าดูดิ น่าสงสารมากเลย
ก็ดุหน่อย
เฮ้
หอมมาก
หอมมากอะคะ คือน้องมิซอนชอบตัวนี้มากนะคะ นี่
เห็นไหม
เห็นค่ะ
น่าสงสาร
น่าสงสารแต่คุณแม่นะคะก็ยังรักอุนจิเหมือนเดิมนะตอนนี้อุนจิมีตัวรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะบิทมิสซิสนะคะ
ก็
ให้
เป็นหมา
ใช่ของน้องเป็นม้านะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่และน้องมิซอนขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย มองกล้อง ตามองแม่สิ